สวยๆใบใหญ่ๆ 500,000 ถึง 1 ล้านเลยนะครับถ้าเป็นลูกใหญ่มากๆนะใบละล้านผมก็เอานะครับเผื่อเจอนะเผื่อเพื่อนๆเจออย่ามองข้ามนะมีราคานะบางครั้งลุงลุงป้าๆเนี่ยเก็บไว้โดยที่ไม่ได้รู้ว่ามันมีราคานะเผื่อว่าไปลื้อเจอแล้วนึกถึงผมส่งมาขายผมได้นะครับ สวัสดีครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้เราจะมาให้ดูนะครับของที่มีค่าและมีราคานะครับแต่บางครั้งเนี่ยอยู่ในบ้านของเราเองหรือของหลายๆท่านที่ มีของเหล่านี้อยู่นะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันมีราคาแต่วันนี้ผมจะมาบอกราคาให้คุณได้รับฟังรับชมนะครับรวมถึงราคาที่ผมบอกเนี่ยคือราคาที่ผมรับซื้อ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันแต่ละแบบอันนี้เขาเรียกว่างานถมทองและงานเซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งเป็นงานที่อยู่ในบ้านเรามากว่า100 ปีนะครับต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมหัดเล่นพระใหม่ๆและศึกษาเรื่องพระเครื่องต่างๆมากมายพระเครื่องพระบูชานะครับ ผมได้เข้าไปตามบ้านต่างๆนะครับที่เขานำพระเครื่องพระบูชามาปล่อยให้ผมผมเจอของเหล่านี้ที่เห็นอยู่บนโต๊ะตรงนี้ ผมเองแทบไม่เคยสนใจเลยไม่เคยสนใจและไม่ได้คิดว่ามันมีค่าและมีราคาใดๆเลยนะเวลาที่เราเจอเนี่ยเราเจอแล้วก็ อะไรวะ กระโถนเงินก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่หารู้ไหมว่าของเหล่านี้เป็นของที่มีราคาสำหรับคนที่เห็นค่านะครับจนกระทั่งผมสนใจและศึกษาและอยากซื้อไว้ครอบครองจนกระทั่งมีเยอะขนาดนี้ นะครับก็อยากจะบอกเลยว่า ผมรับซื้อแบบนี้เท่าไหร่แบบนี้เท่าไหร่เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมถึงลุงๆป้าๆนะครับที่เก็บของเหล่านี้ไว้ที่บ้านแล้วโดยที่ไม่รู้ว่ามันมีค่าอยากจะขายให้ผมส่งมาได้ที่กด @ sign นะครับ BOY เลข66ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าของเหล่านี้มันมีค่าขนาดไหนนะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นกระโถนนะครับเป็นกระโถนของลายเซี่ยงไฮ้ประมาณนี้ นะครับ แบบนี้ก็ หลักหมื่นนะฮะกระโถนใบหนึ่งก็ความสูงประมาณสัก25 เซนนะครับก็ผมรับซื้อใบประมาณ 4-5 หมื่นบาท1ใบนะใบละ 4-5 หมื่นบาทนะครับ อย่าทิ้งนะต้องบอกกันว่าหลายๆท่านเนี่ยมีแบบเนี้ย แล้ว เฮ้ยไปวางระเกะระกะใส่ถุงใส่ถังไว้ไม่ได้สนใจนะครับ มีราคานะครับใบหนึ่ง3-4-5 หมื่นบาทผมรับซื้อถ้าหากว่าสมบูรณ์และไม่แตกแต่ก็ขึ้นอยู่กับงานฉลุงานแกะนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบทุกใบจะได้ราคาหมดขึ้นอยู่กับความสวยงามของงานแกะลวดลายนั้นๆด้วย นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับต้องบอกว่าเราซื้อทุกอย่างจริงๆนะครับถ้ามีราคาแบบนี้ก็อันนี้อาจจะไม่แพงมากนะครับใบนี้ก็ประมาณสัก 80,000 นะครับชุดนี้ก็ประมาณสัก 7-8 หมื่นนะครับเผื่อครบชุดแบบนี้ใครมีก็ส่งมาขายผมได้ แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะครับก็ ต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นงานจีนเซี่ยงไฮ้นะครับต่อมามันก็เป็นงานถมทองบ้านเราเนี่ยขึ้นอยู่กับความกว้างนะครับใบนี้7นิ้วนะครับ7นิ้วก็ประมาณสัก 60,000 นะครับ 6-7 หมื่นก็มาขายผมได้ถ้าสวยนะไม่ชำรุดนะครับ 6-7 หมื่น อย่างนี้ก็เห็นไหมฮะ บางบ้านเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ทิ้งทิ้งขว้างๆนี่ผมไปเจอหลายบ้านนะครับคือเจอเนี่ยเขาแบบเหมือนวางเกะละกะไม่ได้สนใจอะไรยังไงนะครับแต่พอผมเฮ้ยพี่อย่างนี้มีราคานะขายผมได้ เขาบอกเฮ้ยคุณบอยเอาไปเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมซื้อนะครับชุดเนี่ยบางชุดเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยใบหนึ่ง30,000นะครับใบหนึ่ง30,000แบบนี้นะครับอันนี้ใบหมื่นกว่าบาท20,000นะครับขึ้นอยู่กับงานนะงานลงถมเขาเรียกงานลงถมก็คือ ลงถมก็คือยาสีดำเนี่ยฮะเขาเรียกถมนะครับส่วนสีทองเขาเรียกว่าทองนะครับใช้ประหลอดเข้าไปนะครับแล้วก็เขาเรียกงานถมทองนะครับถมก็คือดำทองก็คือทองนะครับเขาเรียกงานถมทอง แบบนี้ก็จะมีราคาตลอดนะ แบบนี้มีราคาแน่นอนเผื่อว่าใครมีนะแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่รู้ว่ามันมีราคาไม่ได้ไม่รู้ว่ามันน่าสนใจตรงไหนนะครับ อย่างน้อยนะเผื่อคุณเจอคุณอยากขายคุณนึกถึงผมเลยนะ @BOY เลข66ตัวนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องถมทองจปรนะครับแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ก็ ใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะ ใบนี้ ใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับนี่ก็จะเป็นงานนะอันนี้เป็นงานเงินกระไหลทองธรรมดาอันนี้ไม่มีลวดลายใดๆพวกนี้ไม่แพงนะครับ อย่างนี้นี่อันนี้เป็นงานเงินฉลุนะ งานแกะสวยงามมากฮะแล้วฉลุฐานตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็ หลักหมื่นนะขึ้นอยู่อันนี้มันเล็กเนี่ยใบเล็กนะ5นิ้ว6นิ้วอันนี้ไม่แพงจะแพงต่อเมื่อ11นิ้ว10นิ้วอย่างนี้จะแพง นะแบบนี้ก็จะเป็นอย่าทิ้งนะเผื่อเจอแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้สนใจมันมีราคานะ ต่อมาก็เป็นพานล้างหน้านะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินกระไหลทอง นี่เป็นลายหงเลยนะครับแกะฉลุเป็นหงเลยอันนี้มีความสวยงาม ใบนี้ใบละ100,000นะ เผื่อเพื่อนๆเจอนะครับแล้วไม่ได้สนใจเนี่ยมีสีขาวแบบนี้ มีสีก้านอย่างนี้เผื่อเพื่อนๆเจอแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะไม่ได้สนใจนะมีราคานะผมรับซื้อใบละ100,000นะนี่หน้ากว้างประมาณสัก11นิ้วนะครับหน้ากว้างประมาณ11นิ้วถึง12นิ้วนะฮะแบบนี้ใบละแสนนะเผื่อเจอแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่มีค่าเพราะว่าแม่งไม่ได้สนใจบางครั้งเนี่ยอยู่ในห้องพระบางครั้งอยู่ในห้องเก็บของนะถ้าเจอก็ส่งมาได้ผมรับซื้อนะครับ นี่ส่วนนี้ก็เป็น นี่พานนะครับพานเงินกระไหลทองแบบนี้ใบหนึ่ง6-7 หมื่นนะแต่ต้องเป็นลายสวยๆแบบนี้เป็นลายเทพนมนะครับเป็นเงินกระไหลทอง แบบนี้ 6-7 หมื่นนะอันนี้หน้ากว้าง11นิ้ว นะครับกว้างแบบนี้11นิ้วนะครับใหญ่ ขนาดใหญ่เลยนี่ก็เหมือนกันนะเป็นงานเงินกระไหลทองแบบนี้ สวยๆเนี่ย60,000 70,000แล้วแต่ความใหญ่ความสวยงามของการแกะนะครับ งานแกะงานเนี่ยงานเซาะแบบเซาะพิมพ์อย่างนี้ ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับทั้งหลายทั้งปวงนะฮะราคา นะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามและความใหญ่เป็นสำคัญเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับเผื่อเจอนะเผื่อเจอ อันนี้เขาเรียกขันน้ำพานรองนะอันนี้ครบชุดนะครับ ครบชุด แต่อันนี้มันไม่ได้เข้ากันนะฮะนี่มันคนละชุดกันแต่เพียงว่าเอาให้ดูเฉยๆว่าลักษณะของขันน้ำพระรองมันเป็นประมาณนี้ แบบนี้ฮะใบประมาณ6นิ้วนะ5นิ้ว6นิ้วชุดนึงประมาณ 80,000 นะครับ 80,000 เผื่อเจอนะครับเผื่อเจอนะครับ ในบ้านของคุณเองนะ6 7 หมื่น 8 หมื่นขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับ ใบนี้ก็ประมาณ100,000อันนี้ใหญ่ขึ้นมาละนะครับแล้วก็สีสันของทองสวยงามแบบนี้ครับ คู่หนึ่งก็ประมาณสัก100,000 120,000นะฮะหน้ากว้างประมาณสัก7นิ้ว นะเผื่อเจอนะครับ <coughs> ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะว่าบางครั้งเนี่ยเจอแล้วไม่ได้สนใจตอนผมเล่นใหม่ๆผมเจออย่างนี้นะอะไรวะ ไม่รู้ไง มันไม่รู้ค่าไง ไปหลายบ้านมากเลยที่ไปเช่าพระนะครับไม่ได้สนใจของเก่าโอ้เสียดายมากครับหลายครั้งนี่แบบต้องบอกก่อนเลยว่าเสียดายมากๆนะครับ จนกระทั่งพอเริ่มมีความรู้กลับไปบ้านเดิมๆที่เคยไปดู เขาบอกเขาขายไปแล้วขายเหมาแบบ ใบหนึ่ง10,000ใบหนึ่ง5,000บางครั้งเหมาให้ไปเลยแต่ไม่ได้สนใจนะครับผมบอกเสียดายว่าเขาบอกคุณบอยไม่เล่นไงก็นั่นแหละผมไม่รู้ไงผมก็เลยอยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าวันนี้ผมเล่นแบบนี้เพื่อเจอในบ้านท่านแล้วท่านอยากจะขายนะโอเค นี่เดี๋ยวมาเริ่มใหญ่ขึ้นนะ ยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยเพื่อนๆดูนะอันนี้ใหญ่แล้วนะครับอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นโอ้โหนี่ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยครับ ดูใหญ่กว่าหน้าผมเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้ใบแสนกว่านะใบแบบเนี้ยอันนี้หน้ากว้าง12นิ้วนะครับ12ถึง13นิ้วแสนกว่า เป็นลายแบบนี้เลยนะเริ่มใหญ่มากๆยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะฮะเนี่ยฮะ นับตามไซส์เลยไซส์ละหมื่นนะครับอันนี้12นิ้วก็แสนกว่านะ120,000แบบนี้ฮะเผื่อเจอนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าอย่ามองข้ามนะมันมีราคาจริงนะครับไม่ต้องขายใครละขายผมนี่แหละมีราคาเพราะผมซื้อเนี่ยดูเพื่อนๆดูฮะใหญ่มาก โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนี่ แบบนี้นะครับเผื่อว่ามีนะครับก็นึกถึงผมได้นะผมรับซื้ออ่ะเดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างนะมุมนี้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  นี่กา อันนี้เขาเรียกว่ากาถมทองนะครับ นี่อันนี้เรียกลูกแก้วนี่ทรงกระบอกนะครับ ใครมีนะ ใบละ300,000นะ ผมรับซื้อนี่ใบละ300,000เผื่อเจอนะนี่ใบละ300,000แบบนี้นะ ผมรับซื้อใบละ300,000นะครับถ้าสวยๆใบใหญ่ๆ500,000ถึง1 ล้านเลยนะครับถ้าเป็นลูกใหญ่มากๆนะ ใบละล้านผมก็เอานะครับเผื่อเจอนะเผื่อเพื่อนๆเจออย่ามองข้ามนะมีราคานะในต้องบอกว่า บางครั้งลุงลุงป้าๆเนี่ยเก็บไว้โดยที่ไม่ได้รู้ว่ามันมีราคานะเผื่อว่าไปลื้อเจอแล้วนึกถึงผมส่งมาขายผมได้นะครับ อันนี้ เขาเรียกว่าคอนโทนะครับแบบนี้นะครับ ใบหนึ่งเริ่มที่ 500,000นะครับ เริ่มที่ 500,000นะฮะแบบนี้ฮะ ใบหนึ่งอันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ใบนี้เริ่มที่ 500,000นะขายผมได้นะผมรับซื้อนะแบบนี้ใบละ 500,000 500,000 ถึง 800,000 ถ้าสวยๆนะครับ อย่างใบนี้สวยสมบูรณ์ฮะ ใบนี้ก็ประมาณอย่างที่ผมบอกฮะใบนี้ 800,000 ผมรับซื้ออย่างเงี้ย เห็นไหมความสวยงามแบบนี้ฮะ ใบละ 800,000 ติดต่อขายผมได้นะเผื่อว่ามีนะแต่ต้องสมบูรณ์นะ ห้ามซ่อมนะครับ ดูแล้วตัวจริงแล้วโอเคสะอาดสะอาดแล้วก็ไม่ซ่อมไม่ขัดไม่ล้างถ้ามีอะไรห้ามขัดนะห้ามขัดห้ามขัดห้ามล้างเลยนะครับเสียหายนะครับอันนี้ก็จะเป็น พานล้างหน้านะเป็นถมทองใบนี้ก็ประมาณ 4-5 แสน นะครับถ้าสวยๆนะใบอย่างนี้นะสภาพนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ใบนี้สัก 300,000 นะเผื่อเจอนะแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับเผื่อเจอนะครับก็นึกถึงผมรับซื้อนะวันนี้มาบอกราคาหลายอย่างเลยนี่ใบนี้สมบูรณ์หน่อย นี่ใบนี้สมบูรณ์นะครับใบนี้ผมซื้อใบละ 500,000นี่แบบนี้นะฮะมีเป็นปีนักษัตริย์เลยฮะหนูนะครับ แพะอะไรเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นปีนักษัตริย์นะครับ อ๋อนี่ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลฮะ นะครับแบบนี้นะครับซื้อใบละ 500,000นะครับอย่ามองข้ามนะของบางครั้งเนี่ยมันพวกนี้มันอยู่ในห้องเก็บของโดยที่ท่านไม่ได้สนใจจริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับมานี่เขาเรียกตะลุ่ม นี่แบบนี้เลย ตะลุ่มแบบนี้นี่เพื่อนๆดูนะ หน้ากว้าง 13 14 นิ้วนะครับหน้ากว้าง 13 14 นิ้วแบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูลายคร่าวๆแบบนี้ นะแบบนี้นะครับ ผมซื้อใบละล้านนะ ใบละ1 ล้านบาทนะเผื่อเจอนะครับ หรือถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นแล้วด้วยความสมบูรณ์ของคุณมันมากกว่านะครับทั้งหลายทั้งปวงที่เสนอมานะครับคุณติดต่อหาผมได้นะแล้วผมถูกใจนะครับผมให้ราคาที่ดีและมากกว่า นะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกตะลุ่ม นะครับอันนี้หน้ากว้าง14 นิ้ว ใบใหญ่เลยนะนี่ใบใหญ่เฉพาะเลยนี่ใบใหญ่ลำปึกเลยแบบนี้ นะเผื่อว่าเจอนะครับแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้ นะครับติดต่อผมมาได้นะครับที่ @BOY เลข66ตัวนะครับ ใครมีของเก่านะครับกระเพาะปลาเก่าพระเครื่องพระบูชานะครับรวมถึงพวกงานกระเบื้องแบบนั้นฮะ ซื้อหมดทุกอย่างนะครับส่งมาได้ครับที่ @BOY เลข66ตัวนะครับอย่าทิ้งนะครับของเหล่านี้มีค่าจริงๆนะครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตามครับสวัสดีครับ